สวัสดีครับ ต้อนรับสู่พอดแคสต์ HR Talk กับผมประคันปันทพลังกูลกันอีกวันหนึ่งนะครับ วันก่อนเราคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการสรรหาคัดเลือกกับอนาคตความรุ่งเรืองของบริษัทนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อในเรื่องของความรุ่งเรืองของบริษัทเช่นกัน แต่จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของการพัฒนาพนักงาน อนาคตของบริษัทเราจะรุ่งหรือจะร่วง อยู่ที่การพัฒนาพนักงานด้วยเช่นกัน องค์กรของท่านผู้ฟังมีระบบการพัฒนาพนักงานอย่างไรบ้าง สอดคล้องกับเป้าหมายขององค์กรที่เราวางไว้หรือไม่ หลายองค์กรเองนะครับที่อยากจะประสบความสำเร็จมีการตั้ง vision mission ไว้ค่อนข้างชัดเจน แต่กลับกลายเป็นว่าพอพูดถึงเรื่องของการพัฒนาพนักงาน ผู้บริหารหลายคนกลับมีความรู้สึกว่ามันเปลืองงบประมาณ ทำไมต้องพัฒนาด้วย หนักไปกว่านั้นนะครับ ก็จะมีผู้บริหารบางคนก็บอกว่าถ้าพัฒนาแล้วเขาลาออกไปละบริษัทไม่เสียคนเสียงบประมาณฟรีๆเลยหรือ แต่ก็มีคนหนึ่งนะครับที่สวนกลับมาว่าอ้าวแล้วถ้าเขา อยู่ต่อล่ะ คือถ้าเราไม่พัฒนาเขาแล้วเขาอยู่ทำงานกับเราต่อไปเนี่ย มันจะพาองค์กรให้ไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นได้จริงหรือเปล่าล่ะ มันก็เลยเป็นข้อขัดแย้งไกลๆนะครับในหลายๆบริษัทที่คิดถึงเรื่องของการลงทุนพัฒนาพนักงานแล้วบางคนก็มีแง่มุมอีกมุมหนึ่งที่บอกว่ามันจะคุ้มจริงหรือเปล่า พัฒนาไปแล้วเขาไม่พัฒนาหรือเขาลาออกล่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราตอบไม่ได้อยู่แล้วนะวันนี้ แต่สิ่งที่เรารู้ก็คือตรรกะเรื่องของการพัฒนาคนเนี่ย ถ้าเราลงมือพัฒนาเขาแล้วพนักงานคนนั้นได้รับองค์ประกอบอื่นที่อยู่ในงาน HR ของเราด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขวัญกำลังใจค่าจ้างเงินเดือนสวัสดิการที่มันโอเคเนี่ย ผมว่าการพัฒนาพนักงานมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้องค์กรเราเติบใหญ่แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ในอนาคต มันเลี่ยงไม่ได้ ยิ่งในยุคสมัยนี้นะครับที่เทคโนโลยีเปลี่ยนเร็วมาก สภาพแวดล้อมในการทำงานเปลี่ยนเร็วมาก การแข่งขันในเชิงธุรกิจคู่แข่งก็ผุดขึ้นมาเยอะแยะ แถมยังมีไอเดียต่างๆนานาแปลกใหม่เข้ามาเสนอเพื่อทำให้มีลูกค้าเข้าไปเลือกเขามากขึ้นนะครับ ดังนั้นถ้าเราอยู่เฉยๆไม่พัฒนาอะไรเลย แล้วเราคิดว่าคนของเราเก่งอยู่แล้ว เราหาคนเก่งมาเรียบร้อยแล้ว เราไม่จำเป็นต้องพัฒนาเขา สุดท้ายคนนั่นแหละจะกลายเป็นถอยหลังไปเรื่อยๆ องค์กรเราก็จะถอยไปเรื่อยๆเช่นกัน เราตั้งเป้าอนาคตไปข้างหน้า แต่เรากลับไม่มีทรัพยากรที่จะช่วยให้เราไปข้างหน้าได้ แบบนี้เราจะบรรลุความสำเร็จได้อย่างไร เราลองนึกภาพองค์กรที่ไม่มีการพัฒนาพนักงานอะไรเลยนะครับ ว่าเอ๊ะจะเกิดอะไรขึ้นกับองค์กรเหล่านั้นบ้าง ตัวแรกเลยที่เห็นก็คือพนักงานไม่ค่อยรู้เรื่องราวของโลกภายนอกสักเท่าไหร่ ตอนนี้ความรู้ทักษะหรือเรื่องราวต่างๆ มันเปลี่ยนแปลงไปสักแค่ไหน เขาคิดอะไรกันอยู่ หรือเขา เอาระบบอะไรใหม่ๆมาใช้บ้าง พนักงานจะไม่รู้เรื่องเลยครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่ได้รับการพัฒนา แล้วก็มัวแต่ทำงานอย่างเดียว แล้วไอ้งานที่ทำก็เป็นงานแบบเมื่อ 10 ปีที่แล้ว 10 ปีผ่านไปก็ยังทำแบบเดิม ซึ่ง ถามว่ามันสอดคล้องกับเป้าหมายที่เราจะเปลี่ยนแปลงไปใช่หรือไม่ อันนี้คือเคสแรกเลยนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ พนักงานเองผลงานก็อาจจะไม่ได้ดีขึ้นด้วย ถ้าเราไม่ได้ลงมือพัฒนาเขาเพราะอะไร เพราะว่าเมื่อไหร่ที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แล้วเขายังคงทำงานแบบเดิม มีข้อดีแบบเดิม แต่วันหนึ่งครับ แม้ว่าเขาจะเป็นคนเก่งนะครับ แต่ถ้าเรื่องของวิธีการทำงานวิธีคิดเปลี่ยนแปลงไป แล้วเขาไม่พัฒนา จะกลายเป็นว่าพนักงานคนนั้นที่เคยมีผลงานดี ผลงานก็จะแย่ลงไปเรื่อยๆ เพราะอะไร เพราะเป้าหมายมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนี่เองนะครับ อันที่ 3 องค์กรเราก็จะไม่มีความรู้ใหม่ๆเข้ามา เวลาจะพัฒนาไปทางไหน อย่างปัจจุบันเนี่ย AI เข้ามาค่อนข้างเยอะ แต่เชื่อไหมครับ พอเราเข้าไปถามผมเองเนี่ยเข้าไปคุยกับผู้เข้าสัมมนาในองค์กรต่างๆ ในหลายองค์กร บางองค์กรพูดถึง AI พูดถึง ChatGPT โอ้ยเขาทำหน้าตื่นเต้น แล้วก็บอกว่าได้ใช้แล้วครับ ได้เอามาช่วยในการทำงานมากมาย ในทางตรงกันข้าม บางองค์กรก็ไปถามว่ารู้จัก AI ไหมเอ๊ะ AI คืออะไร ถามว่า ChatGPT ล่ะ ไม่รู้จักอีก มันคืออะไรเหรอครับ โอ้มันทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอครับ พอเราบอกไปแล้ว อีกอาทิตย์หนึ่งตามมา เพื่อจะคุยกับอีกรุ่นหนึ่ง มีคนที่เคยเข้าสัมมนาที่แล้วเดินเข้ามาก็บอกอ๋อผมยังไม่ได้ใช้เลยครับ ลืม คือสุดท้ายเห็นไหมฮะ มันก็จะไม่มีองค์ความรู้ใหม่ๆเข้ามาในองค์กรเนี้ย แม้ว่าตลาดข้างนอกเขาจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนก็ตาม ถ้าเราไม่มีการพัฒนาเขา เขาก็จะไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ สุดท้ายทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย มันก็จะมีผลกระทบต่อผลงานของบริษัทเรานี่แหละ ก็จะไม่ขยับเขยื้อนไปไหน ก็จะอยู่กับที่ เพราะอะไร เพราะว่าคนที่จะสร้างผลงานจริงๆ มันคือพนักงาน มันไม่ใช่แค่เป้าหมายแปะเอาไว้แล้วเราจะไปสู่เป้าได้โดยอัตโนมัติอยู่แล้ว มันต้องมีทรัพยากรหลักก็คือทรัพยากรบุคคลนี่แหละครับ ที่เป็นตัวขับเคลื่อน ดังนั้นถ้าท่านเป็นผู้บริหาร ในยุคนี้ผมว่าเราคงต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของการพัฒนาพนักงาน มีที่ปรึกษาระดับโลกนะครับ ที่เขาก็ออกมาเป็นนโยบายเลยว่ายุคนี้เป็นยุคของ L&D คือ Learning and Development ถ้าท่านเคยอ่านเจอนะครับ ผมว่ามันไม่ได้ยุคนี้หรือยุคไหนหรอกครับ มันทุกยุคแล้วครับ ถ้าเราอยากจะพัฒนาก้าวหน้าไปเรื่อยๆ L&D หรือ Learning and Development เนี่ย มันจะต้องเข้ามามีส่วนในการขับเคลื่อนองค์ความรู้ของพนักงาน เพื่อให้เขาใช้ความรู้ในการพัฒนาองค์กรให้ไปสู่อนาคตที่เราต้องการจะไป ไม่งั้นแล้วเราก็จะอยู่แบบเดิมนะครับ ดังนั้นถ้าธุรกิจของท่านต้องการจะเติบโตแบบก้าวกระโดดนะครับ ตั้งเป้าไว้แล้วไม่พอนะฮะ เราจะต้องมาลงมือพัฒนาพนักงาน คือหาคนเข้ามาหาคนเก่งมาอย่างเดียวก็ไม่พอเหมือนกัน คนเก่งวันหนึ่งความรู้ที่เขามีมันก็จะล้าสมัยไป เพราะฉะนั้นเรื่องของการพัฒนาพนักงานมันก็เลยต้องเข้ามาเสริม ถ้าองค์กรเราอยากจะรุ่งเรืองต่อไปในอนาคตนะครับ ฝากประเด็นสั้นๆวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ